คุนหนิงเป็นชื่อของตำหนักฮองเฮาในวังหลวง นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนางเอกที่เป็นฮองเฮา เมื่อวัยเด็กนางอยู่กับอนุภรรยาที่บ้านนอก ตอนนี้บิดาก็ไปรับนางกลับมาเมืองหลวง ระหว่างทางก็พบกับเซี่ยเวย เซี่ยเวยเขาเหมือนกับคนขี้โรค เมื่อเกิดเหตุระหว่างทางพบโจรภูเขาทั้งคู่ก็หลงเข้าไปในป่าเพราะว่าเขาเป็นคนขี้โรค นางจึงไปล่ากระต่ายมาย่างกิน พอตอนเขาป่วยในป่า นางก็กรีดเลือดตัวเอง ผสมสมุนไพรให้เขากินจนหายป่วย ครั้นพอถึงเมืองหลวง นางก็สนิทกับเยี่ยนหลิง เยี่ยนหลิงก็เป็นผู้ซึ่งอยู่ในตระกูลแม่ทัพ นางก็เที่ยวเล่นกับเยี่ยนหลิน เยี่ยนหลินรักนางมาก บอกว่าอีกไม่นานเมื่อเขาเข้าพิธีสวมกวาน เขาก็จะขอนางแต่งงานพิธีสวมกวานก็คือพิธีที่บ่งบอกว่าเด็กชายคนหนึ่งจะกลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ในวันที่สวมกวานนางก็ไปร่วมงานสาย เพราะมัวแต่เลือกของขวัญให้เขา ในจวนของเขาก็เกิดเรื่อง นางเข้าไปในจวนไม่ได้ เกิดเหตุนองเลือดขึ้นภายในจวน นางถูกพาตัวไว้และลากกลับจวน ล้มป่วยไปหลายวัน ส่วนเยี่ยนหลินผิดหวังมากเพราะเขาคิดว่าต่อให้ทุกคนไม่ไปร่วมงานของเขา แต่นางยังไงก็ต้องมาร่วมงาน เขารอจนกระทั่งเกิดเรื่อง แล้วก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของนาง เยี่ยนหลินปวดร้าวใจมาก ตระกูลเยี่ยนถูกใส่ร้ายว่าร่วมกับกบฏ จึงถูกจับริบทรัพย์และถูกเนรเทศไปชายแดน แต่แล้วนางก็ได้บอกกับเขาว่านางจะแต่งงานกับเซินเจี้ย พระอนุชาของฮ่องเต้ เพราะนางอยากจะเป็นฮองเฮา นางทรยศต่อความรักของเขา เขาได้แต่หมุนตัวและจากไป 5 ปีต่อมานางก็ได้เป็นฮองเฮา อยู่ตำหนักคุนหนิงตามที่ใจปรารถนา เพื่อนสนิทที่คุยกับนางประจำก็คือโหยวฟางอิน โหยวฟางอินก็เป็นเศรษฐีที่ทำการค้าจนร่ำรวย ครั้งหนึ่งนางได้พบกับจางเจอ เขาเป็นเสนาบดีแห่งกรมอาญา เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์เที่ยงตรง ไร้ซึ่งความเห็นแก่ตัว เพียงแต่เย็นชาและเถนตรง นางถูกใจเขามาก มักจะกลั่นแกล้งเขา มีอยู่วันหนึ่ง นางทำให้เขาต้องกระทำผิด เขาจึงถูกขังคุก ในช่วงที่ถูกขังคุก มารดาของเขาก็ต้องตายอย่างเดียวดาย เขาเสียใจมาก หลังจากนั้นอีกไม่นาน แม่ทัพเยี่ยนหลินได้ร่วมมือกับเซี่ยเวยรองราชครู แล้วกรีธาทัพเข้าเมืองหลวง กวาดล้างตระกูลเซียว ซึ่งเป็นพระญาติของไทเฮา เมื่อฮ่องเต้ถูกวางยาพิษ ก็เขียนราชโองการให้นางเป็นผู้สำเร็จราชการ โดยมีตราประทับฮ่องเต้อยู่ในมือของนาง เพื่อนางจะสามารถแต่งตั้งฮ่องเต้องค์ใหม่ได้ แต่กองทัพที่นำโดยเยี่ยนหลินก็จับนางขังไว้ในตำหนักคุนหนิง เยี่ยนหลินเมื่อเมาสุราก็เข้าข่มขืนนาง เซี่ยเวยจึงลงโทษเยี่ยนหลินว่าทำผิดจริยธรรม แต่เยี่ยนหลินก็ยังคงทำเช่นเดิม เซี่ยเวยจึงมอบมีดให้กับนาง นางบอกกับเซี่ยเวยว่านางยินดีเข้าสู่ปรโลกกับฮ่องเต้ แต่ขอชีวิตเสนาบดีกรมอาญาที่ชื่อจางเจอ เขาเป็นคนที่บริสุทธิ์ แต่เป็นเพราะนางที่หลอกใช้เขา เมื่อเซี่ยเวยรับปากว่าได้ นางก็ยิ้มแล้วใช้มีดเชือดคอตัวเอง เจียงเสวียหนิงได้ย้อนเวลากลับมาในอดีตครั้ง ในช่วงเวลาที่เที่ยวเล่นกับเยี่ยนหลิน ตอนนี้เซี่ยเวยก็มีตำแหน่งรองราชครูของรัชทายาท เจียงเสวียหนิงได้รับเชิญไปร่วมงานของตระกูลโหยว ได้พบและได้ช่วยเหลือโหยวฟางอิน ซึ่งเมื่อชาติที่แล้วก็เป็นเพื่อนของนาง และร่ำรวยจากการค้าขายในบั้นปลายชีวิต ในงานเลี้ยงนี้ นางก็ยังพบกับองค์หญิงเซินจื่ออี เมื่อองค์หญิงรู้ว่าเยี่ยนหลิงชอบเจียงเสวียหนิง นางจึงอยากรู้จัก และเมื่อรู้จักแล้วก็ถูกใจเจียงเสวียหนิงทันที ดังนั้นเมื่อกลับถึงวังหลวง จึงขอให้ฮ่องเต้เปิดสำนักศึกษาหญิง โดยมีสหายร่วมศึกษาจากลูกสาวของตระกูลขุนนาง ซึ่งเจียงเสวียหนิงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน แต่เจียงเสวียหนิงก็ไม่อยากจะมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับวังหลวงแล้ว ไม่อยากเป็นฮองเฮาแล้ว อยากมีอิสระนอกวัง และที่สำคัญเมื่อมีเซี่ยเวยเป็นอาจารย์สอนพิณ นางก็ยิ่งหวาดกลัวทุกครั้ง ราชครูเซี่ยเวยผู้มีใบหน้าเรียบเฉย ท่วงทีสง่างามประดุจผู้เร้นกายจากทางโลก มักใส่ชุดสีขาวราวหิมะ ใช้ปิ่นไม้เกล้าผม หมกมุ่นกับการศึกษาพระธรรม ไม่เข้าใกล้อิสตรี อีกทั้งไม่เลี้ยงสัตว์เลี้ยง นางก็หวาดกลัวเซี่ยเวยตลอดเวลา เซี่ยเวยเมื่อเห็นนางดีดพิณให้ระคายหูมาก จึงให้นางมาฝึกซ้อมหลังเลิกเรียน บ่อยครั้งนางจึงเริ่มคุ้นเคย ก็เริ่มดื่มน้ำชา กินขนมร่วมกัน สหายร่วมเรียนทุกคนไม่กล้าขัดแย้งกับเจียงเสวียหนิง เพราะองค์หญิงรักและตามใจเจียงเสวียหนิงทุกอย่าง ใครทำให้หนิงหนิงขององค์หญิงขุ่นเคือง จะถูกให้ออกจากวังหลวง ทำให้เจียงเสวียหนิงซาบซึ้งใจ แม้อยากจะออกจากวังหลวงมากเพียงใด ก็ยังคงอดทนอยู่ด้วยน้ำใจขององค์หญิง ตอนนี้ได้ถึงงานสวมกวานของเยี่ยนหลิน เจียงเสวียหนิงก็ไม่กล้าไปสายแล้ว ชาติที่แล้วนางไปสายจนเกิดเรื่อง ทำให้เยี่ยนหลินกลับมาแก้แค้นนางได้ในภายหลัง ชาตินี้นางนำดาบไปเป็นของขวัญให้เยี่ยนหลิน เขาดีใจมาก และองค์หญิงก็ไปร่วมงาน ได้พากลุ่มสหายร่วมศึกษาเข้าไปร่วมอวยพรด้วยเช่นกัน ในงานก็มีเซี่ยเวยเป็นผู้ทำพิธีสวมกวานให้เยี่ยนหลินพอก็ทำพิธีเสร็จเซียวหยวนติ้งกัวกงก็นำทหารเข้ามาล้อมจับคนในตระกูลเยี่ยนเข้าคุกโทษฐานร่วมกับพวกกบฏกล่าวถึงสาเหตุที่ตระกูลเซียวติ้งกัวกงและตระกูลเยี่ยนมีการขัดแย้งกันนั้นเนื่องจากเมื่อ 20 ปีที่แล้วติ้งกัวกงเซียวหยวนได้แต่งงานกับพี่สาวของเยี่ยนมู่แห่งตระกูลเยี่ยนคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชายชื่อว่าเซียวติ้งเฟยในขณะที่วังหลวงจัดงานเลี้ยงก็มีกบฏหนานอ๋องร่วมมือกับนิกายสวรรค์จับเด็กอายุ 7-8 ปีไป 300 คนเพื่อแลกกับรัชทายาทเซียวไทเฮาซึ่งขณะนั้นเป็นฮองเฮาก็จับมารดาของติ้งเฟยไว้และบังคับให้ติ้งเฟยเปลี่ยนเสื้อผ้าปลอมเป็นรัชทายาทส่วนรัชทายาทเซินหลางก็บอกว่าเจ้าแผ่นดินให้ข้าแผ่นดินตายก็ต้องตายติ้งเฟยถูกจับแต่พวกกบฏก็ยังฆ่าเด็กทั้ง300คนนั้น มารดาของติ้งเฟยเที่ยวตามหาลูกชายนางคิดว่าติ้งเฟยยังมีชีวิตอยู่แต่เซียวหยวนผู้เป็นบิดาคิดว่าลูกชายตายไปแล้วทั้งคู่จึงแตกหักกัน ตระกูลเยี่ยนยังคงตามหาติ้งเฟยอยู่แม้ว่ามารดาคนนั้นตายไปแล้วก็ตามดังนั้นจดหมายที่ตระกูลเยี่ยนติดต่อกับพวกกบฏหรือนิกายสวรรค์ก็เพื่อถามผู้คนในเรื่องของติ้งเฟยแต่เมื่อเซียวหยวนรู้เรื่องจดหมายจึงนำไปใส่ร้ายว่าสมคบคิดกบฏฮ่องเต้ผู้มีความหวาดระแวงตระกูลเยี่ยนที่คุมกองทัพจำนวนมากก็ถือโอกาสปลดกองทัพและลงโทษทันทีเจียงเสี่ยวหนิงใช้เส้นสายเพื่อจะได้เข้าเยี่ยมเยี่ยนหลินในขณะที่ยังอยู่ในคุกก็เกิดเหตุปล้นคุกขึ้นโดยพวกนิกายสวรรค์นางพบจางเจอที่ปลอมเป็นสาวกนิกายสวรรค์จางเจอจึงเปลี่ยนชุดทรุดโทรมชุดหนึ่งให้กับนางแล้วช่วงชุลมุนก็พานางตามกลุ่มคนปล้นคุกหนีออกมาจนได้การปลอมตัวของจางเจอที่เป็นสาวกนิกายสวรรค์ในครั้งนี้เป็นแผนของเซี่ยเวยเขาต้องการกวาดล้างนิกายสวรรค์ ตระกูลเซียวนำโดยเซียวหยวนเป็นผู้นำทัพไปร่วมปราบในครั้งนี้ด้วยเซียวหยวนพร้อมกับลูกชายเซียวเย่นำกำลังไปมากมายแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ต่อเล่ห์กลของกลุ่มนิกายสวรรค์ทำให้เซียวเย่บาดเจ็บและได้สูญเสียไพร่พลเป็นจำนวนมาก เซี่ยเวยที่คิดแผนนี้ขึ้นมานอกจากอยากจะกำจัดพวกนิกายสวรรค์แล้วก็ยังต้องการกำจัดตระกูลเซียวและต้องการกำจัดจางเจอไปด้วยกันเลยเพราะที่จริงแล้วตัวเซี่ยเวยเองก็คือเซียวติ้งเฟยผู้ถูกสับเปลี่ยนตัวกับรัชทายาทเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แม้เจ้านิกายสวรรค์จะไว้ชีวิตของเขาแต่ก็ควบคุมใช้งานให้เข้าเป็นไส้ศึกในกลุ่มวังหลวงส่วนตระกูลเซียวบิดาของเขาไม่สนใจชีวิตของเขายามเมื่อเขาถูกนำตัวมาต่อรองยามบิดายกทัพมาปราบกบฏเมื่อ 20 ปีที่แล้วบิดาของเขาเซียวหยวนหาได้สนใจเขาไม่คิดแต่จะสร้างผลงาน แต่ส่วนจางเจอนั้นเมื่อเข้าเป็นไส้ศึกกับกลุ่มนิกายสวรรค์แล้วจะต้องรู้ว่าเขาก็คือคนของนิกายสวรรค์จึงสมควรฆ่าปิดปากและข้อสำคัญเซี่ยเวยรู้ว่าเจียงเสวียหนิงชอบจางเจอเขาก็ยิ่งไม่ชอบจางเจอมากขึ้นในการช่วยทำศึกในครั้งนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เซี่ยเวยเล็งลูกธนูมาที่จางเจอเจียงเสวียหนิงก็เอาตัวเข้าบังไว้เขาก็ยิ่งโกรธมากยิ่งขึ้นที่แท้เซี่ยเวยก็เป็นคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองหึงนั่นเอง เซี่ยเวยได้จับคนของนิกายคนหนึ่งกลับมาด้วยโดยลวงผู้คนว่าเขาก็คือเซียวติ้งเฟยเซียวติ้งเฟยตัวปลอมก็กลับไปอยู่จวนของเซียวหยวนเขาทั้งดื่มเหล้าเคล้านารีเล่นการพนันทำให้ตระกูลเซียวร้อนเป็นไฟกล่าวถึงจางเสียหนิงนางอยากจะสานสัมพันธ์กับจางเจอนางจึงไปพบเขาที่บ้าน แต่เมื่อเขาเรียกนางว่าฮองเฮานางก็รู้ทันทีว่าเขาเองก็กลับชาติมาเกิดเช่นกันเขาซาบซึ้งที่นางกล้าฆ่าตัวตายเพื่อเขาเขาเล่าว่าเมื่อชาติที่แล้วตอนสุดท้ายเขาก็พิพากษาตัวเองให้ต้องโทษประหารชีวิตนางชอบตัวเขาและอยากสานสัมพันธ์ก็เพราะอยากจะชดเชยความผิดแต่หนหลังแต่จางเจอก็บอกกับนางว่าเราทั้งคู่ต่างมีอดีตที่ปวดร้าวความรู้สึกที่มีแต่หนหลังก็เหมือนแผลเป็นยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้นางก็ร้องไห้หนักมากแล้วจึงจากไปกล่าวถึงวังหลวงฮ่องเต้ก็ส่งองค์หญิงเซินจืออีไปสานสัมพันธ์กับเผ่าตาตานางจำได้ว่าชาติที่แล้วองค์หญิงเสียชีวิตองค์หญิงซึ่งดีกับนางมากนางจึงพยายามจะพาองค์หญิงหนีการแต่งงานในครั้งนี้แต่องค์หญิงก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของราชสกุล นางสัญญากับองค์หญิงว่าเมื่อไรก็ตามที่ทัพของเยี่ยนหลินกรีธาทัพไปเหยียบตาตาแล้วนางจะไปรับองค์หญิงกลับมาด้วยตัวเองในเมื่อนางวางแผนที่จะช่วยองค์หญิงแล้วนางจึงออกจากเมืองหลวงแม้เซี่ยเวยจะเหนี่ยวรั้งไว้อย่างไรนางก็ไม่ฟังนางจึงไปหาโหยวฟางอินที่นางเคยช่วยชีวิตไว้และแนะนำแนวทางการทำมาหากินจนตอนนี้โหยวฟางอินก็กลายเป็นมหาเศรษฐีแล้วเจียงเสวียหนิงและโหยวฟางอินนำเงินที่ได้ออกมาซื้อเสบียงเพื่อช่วยเยียนหลิงในการออกรบฝ่ายองค์หญิงที่อยู่กับเผ่าตาตาตอนนี้ก็กำลังตั้งครรภ์ได้ส่งข่าวมายังฮ่องเต้ให้ช่วยเหลือนางด้วยแต่ฮ่องเต้กลับพระราชทานผ้าขาวให้เซี่ยเวยนำไปส่งให้นางเซี่ยเวยจึงนำทัพไปยังชายแดนเข้าร่วมกับทัพของเยี่ยนหลิงพร้อมกับไปรับเจียงเสวียหนิงเดินทางไปช่วยองค์หญิง กองทัพของเยี่ยนหลินสามารถช่วยองค์หญิงออกมาได้อย่างปลอดภัย กล่าวถึงเจ้านิกายสวรรค์ผู้ต้องการจะครองแผ่นดินก็ได้จับเจียงเสวียหนิงไปเป็นตัวประกันให้เซี่ยเวยช่วยตีเมืองต่างๆ เจียงเสวียหนิงและเซี่ยเวยจึงมีโอกาสได้อยู่ร่วมกันได้ใกล้ชิดกันในห้องเดียวกัน เพราะเจ้านิกายสวรรค์คิดว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันแล้ว แต่แล้วทัพของเยี่ยนหลินก็ติดตามมาช่วยทั้งคู่ไว้ได้ เจ้านิกายสวรรค์พร้อมกับสาวกก็ยังคงตีเมืองจนเข้าไปถึงเมืองหลวงได้สำเร็จ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้แก่ทัพของเยี่ยนหลินและเซี่ยเวย เซี่ยเวยคิดว่าเพียงต้องเป็นมารร้ายจึงจะมีสิทธิ์ยืมธงทัพแห่งวีรชนผู้องอาจมากวาดล้างความอดสูในวันวาน เขากำจัดเซียวหยวนผู้เป็นบิดาและตระกูลเซียวทั้งหมด เขาทำให้ฮ่องเต้เซินหลางฆ่าไทเฮาที่เคยส่งเขาเข้าไปให้พวกกบฏ แล้วเขาก็ตัดคอฮ่องเต้ ในยามที่เซี่ยเวยกำลังชำระแค้นนั้น เจ้านิกายก็ไปหยิบตราประทับฮ่องเต้ แล้วจะขึ้นนั่งบนบัลลังก์มังกร แต่ก็ถูกเยี่ยนหลินแทงตายเสียก่อนที่จะได้นั่งบัลลังก์มังกรนั้น เยี่ยนหลินจึงนำตราประทับของฮ่องเต้มอบส่งให้เจียงเสวียหนิง และบอกกับนางว่าอำนาจอยู่ในมือของเจ้าแล้ว แล้วแต่ว่าเจ้าจะมอบให้ใคร เจียงเสวียหนิงตัดสินใจมอบตราประทับฮ่องเต้ให้กับองค์หญิงเซินจืออี เซี่ยเวยก็หันหลังจะเดินจากไป แต่นางก็จับมือของเขาไว้และประกาศแก่ทุกคนว่านางตัดสินใจจะแต่งงานกับเซี่ยเวยเพราะนางรักเขามาก เซี่ยเวยผู้เก็บความรู้สึกส่วนลึกไม่เคยแสดงออกใดๆก็หน้าแดง แต่ในใจของเขาก็มีความสุขมาก องค์หญิงว่าราชการโดยไร้ฮ่องเต้ มีเซี่ยเวยเป็นราชครูที่ปรึกษา มีเยี่ยนหลินเป็นแม่ทัพ แล้วองค์หญิงก็พระราชทานตำหนักคุนหนิงให้แก่เจียงเสวียหนิงพักอาศัยในวัง แม้นางจะไม่ใช่ฮองเฮาแล้ว แต่นางก็ยังได้อยู่ตำหนักคุนหนิง เจียงเสวียหนิงและเซี่ยเวยเมื่อแต่งงานกันแล้วก็มีลูกสาวและลูกชาย ซึ่งทั้งคู่ก็ซุกซนนิสัยเหมือนเจียงเสวียหนิง และแล้วเรื่องราวของวังคุนหนิงก็จบลงอย่างมีความสุข สำหรับผู้ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ